รับรายงานมาจากคริสตจักรว่า
แกผี
ความเฮี้ยนมันระดับ ไม่สูงมากนะทุกคนเลยให้หลวงพ่อมาปราบมัน
โจนจอสัน จอนจอสัน
เอาเราเริ่มต้นด้วยการเปิดไฟมันก่อน
เปิดทำไมนี่
ตรงมึงเลยใช่ปะมึงเลยใช่ปะ
ในห้องเนี้ย
ห้องนี้เหรอ จริงคือตัวไหนเนี่ยผู้ชายที่หล่อๆหรือผู้ชายผมบลอนเอ้ย
เออ
เอากล้องคนหนึ่งนี่เพื่อนเอากล้องสองตัวไปเซ็ตเลยกูเซ็ตประตูแล้ว
โอเคโอเคยินโอเคตรงนี้ตรงนี้ใช่ปะ
สี่ดาว สี่ดาวสี่ดาว
ทูบติดแล้วทูบติดแล้วทูบติดแล้ว
สรุปมัน5หรือ4วะเพื่อนไม่ถ่ายรูปผี
เจออะไรบ้าง
Show yourself John Show yourself เผยตัวตนออกมาจอห์นเผยตัวตนออกมาจอห์น
ด้วยใช่ไหม เฮ้ยเชี่ยขึ้นไป10เลยเมื่อกี้ขึ้นไป10เลยฮัลโหล มึงทำอะไรกันอ่ะขึ้นไป10แล้ว
ไอ้บ้าส
กูเรียก
ของขยับน่ะกล้องนี้เลยนะเมื่อกี้ขวดเบียร์กิ้งไปทางซ้ายมืออะของหล่นแล้วก็ขยับอ่ะ
ดูออฟด้วยดูออฟด้วยทุกคน
น่าอยู่ในห้องกันเนี่ย
เนี่ยเหรอขวดเบียร์ตรงนี้ป่ะขวดเบียร์เนี้ยเหรอแถวนี้ป่ะ
ใช่ใช่มันหายไปมันหล่นไปขวดนึงแล้วก็กิ้งไปทางประตูอ่ะ
ปะ ไปปะผีเกิดแล้วผีเกิดแล้ว
โอเค โอเคโอเคผีเกิดแล้วปะกูว่าน่าจะอยู่ในห้องนั้นแหละ
เรียก ไอ้บาสไอ้บาส
ได้กูติดตรงไหนวะช่างอ่ะติดตรงไหนดิ
ติดเนี่ยติดกูติดตรงนี้ตรงนี้
มี Ghost Writing
ติดตรงไหนดีวะนี่นะ
ตรงนี้แต่ตรงนี้ตรงนี้เออตรงนี้ มีเจอ ghost writing แล้วนี่เจอ ghost writing
เฮ้ย
เฮ้ย
แล้ว
ทางนี้ตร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 งนี้ถ่ายรูปถ่ายรูปตรงนี้ถ่ายรูปข้างหลังข้างหลังมึงโชว์ตูดมันโชว์ตูดมันโชว์ตูดมันโชว์ตูด
มา หากูแล้ว มาหากู มาหากู
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
กูตายกูตายกูตาย
ข้างหลังอ่ะ
มาแล้วมาแล้ว มาแล้ว
ครบแล้วปะครบยังอ่ะครบยัง ghost writing
แม่เคตก
ไม่ตายไม่มีใครตายไม่ตายไม่ตาย
แม่เค แม่เคตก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 
ตายไม่ตายไม่ตาย
แม่เคกูตกฮัลโหลหาย
สี่ดาวสี่ดาว
เออใจเย็นๆ
หนุ่ย
เออมึงใจเย็นๆมึงจะเอาอะไร
แม่เคกูแม่เคกูหาย
ถ้าวิ่งมัน ถ้าวิ่งค่าสติมันจะลด
แม่เค
แล้วก็ตอนนี้เราถ่ายรูปผีได้แล้ว
เราอีกแล้ว
ติด motion แล้วไฟเราออก
ไปออกไปออก
เออปะออกปะพูดมาอีก
ออกไป มันเปิดประตูไม่ได้อะ
เปิดได้มันทางเข้า
มึงใจเย็นดิบาสไอสัตว์
เออ
ไอ้เหี้ย
เข้า
กลับรถอย่างเดียวเลยตัว
อะไร
panic มากเลยไอ้สัตว์เพื่อนกู
ด้วยพรของพระบุตรพระบิดาได้โปรดเอาไม้กางเขนมาคืนหลวงพ่อด้วย
ถ้าก็อย่าตายแค่นั้นแหละได้คุยกันเรื่อง
เลยอะ
มีออฟไหมมีกดออฟไหม
เนี่ยเดี๋ยวเรามานั่งดูออกไหมเพราะว่า
เออ
quest เราผ่านหมดแล้วเรานั่งดูได้ละ
เอ้าถ่ายผีมาแล้วเหรอเมื่อกี้
ถ่ายแล้ว
ถ่ายแล้วถ่ายแล้ว
เออ
มึงโอ้ยไอ้เหี้ยผีโชว์แก้มตูดขนาดนั้นกูเห็นจ่าๆเลยผีแม่งหันหลังอ่ะ
ยอดว่ะ คือมันมาเรอใส่ข้างหูกูอะเมื่อกี้
ดูรูป
ดีนะกูปาไม้กางเขนไป ราน้ำมนต์ไปแล้ว โอเคครับ เดี๋ยวหลวงพ่อจะปรับปรุงตัวให้ดีขึ้นครับ เอาล่ะไปกันเลยนะทุกคน
ไปไปไปส่ง quest ไปส่ง quest เลย
เอาเราไม่เอาของกลับเลยเหรอ
ขอขอไอ้ตามคอน
มันเข้าตัวไอเวน
ขอไอ้ตามคอนตัสนะ
พูดไม่พอ
<laughs> มันเข้าตัวครับจีโน่พูดตั้งแต่เมื่อวานแล้วครับ
พูดมากไอ้เหี้ยเย็ดแหม
เอาล่ะบ้านหลังนี้เราเอ้ยหายไปคนหนึ่งปะเนี่ย
นาวโหลด
อ๋อมาแล้ว เอาละอ่านเฟซซิทุกคน
มาแล้ว
smudge stick ถ่ายรูป ซิงค์แล้วก็ใช้เทอร์โมมิเตอร์ ไอ้เหี้ย
เอาเราฟังพ่อพูดกันแล้วทุกคน จากรายงานของคริสตจักรแล้ว
กุญแจหน่อยดิ
บ้านหลังนี้ไม่มีคนอยู่มานาน10 กว่าปีแล้ว
เอ๊ะจากอีกแล้วเหรอ
อยู่กุญแจหน่อยดิ
ได้โปรดระวังตัวด้วย
เออปับปับปับ
เปิดซิงค์ด้วยนะ
อยาก เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาหากูมาหากู มาหากูเจอ
เออ
มึงอยู่ไหน
ไอ้นั่นเจอกระดานอุกจากระดานอุกจา
เฮ้ยสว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 ยใครมือว่างๆบ้างเก็บมาสิ
ไม่มันต้องใช้
ไม่มันต้องเละมันต้องถามเว้ยมันต้องถามคำถามเว้ย
ไม่ใช่ไม่ใช่คือมึงต้องมาโยนในห้องที่มันมีเว้ยมันถึงจะค่อยถามในห้องนั้นเข้าใจเปล่า
หลบหลบสิจะถ่ายรูป
เก็บมาก่อนเก็บมาด้วยเก็บมาด้วย อ๋อหมอได้ยินกูเองหลวงพ่อเองหลวงพ่อเองหลวงพ่อเอง
มันต้องเรือง มันต้องเรืองแสงก่อนเว้ยมันต้องเรืองแสงก่อน
ด้วยพรของพระบุตรพระบิดาจงเผยตัวตนของเจ้ามาซะเจ้าซาตานร้าย
มันต้องเรืองแสงก่อนอะแต่ทำไงให้มันเรืองแสงอะ
มึงกดนี่ไง
ไง
เฮ้ยหลวงพ่อหลวงพ่อเอง ด้วย พรของพระบิดา
Where are you?
เอ้ยมึงถามภาษาอังกฤษ ดิไอสัตว์โอ้ยเหี้ยผี
Where are you?
ว่า Where are you?
เฮ้ยไฟติด
ไฟเปิดไฟติด
ใครเปิดไฟอ่ะ
ไฟติดว่ะ
ถามก็ดี Where are you?
เลื่อนแล้วเลื่อนแล้ว
L L L
L I
L มึงจับผมนิ้วบังกูได้ยินมอง ไม่เห็น
L I V
V
Living room living room แน่เลย
N
อะไรอะ
Living room
Living room เหรอ
ห้องนั่งเล่นข้างล่างเหรอ
ไม่ใช่ Living Room ไม่มีตัว
เอาละ
G นี่
VI
อะไรอ่ะ
เฮ้ยพวกมึงอย่าบังกระดานดิสัตว์
เออ room อ่ะ
ตัว L ก็มีแต่ living room แล้วปะ
ไม่แต่มันกี้ไม่มีตัว L I V I N G R O O M เออใช่ใช่ไปโอเค
มีตัว N ไป
Living Room
เฮ้ยมาแล้วเอากล้องถ่ายรูปมาเอากล้องถ่ายรูปออกมาเลย
เมื่อกี้เราเห็นหลังนี้
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
ใครเปิดประตูอ่ะใครเปิดประตูข้างซ้ายอ่ะ
มันมาแล้วเอากล้องถ่ายรูปออกมาเอากล้องถ่ายรูปออกมา
เอามาแล้วหยิบมาแล้วหยิบมาแล้ว
เอาเราด้วยพรของพระบุตรพระบิดาจงออกไปจากที่นี่ซะเจ้าปีศาจร้าย
เอาเราด้วยพรของพระบุพบิดาจงออกไปจากที่นี่ซะเจ้าปีศาจร้าย
เอ้ยเห็นห้องขวามือปะไปหลบห้องนั้น
เข้าห้องดีกว่าเข้าห้องแล้วหนีดีกว่า
เออเออเออไปหลบห้องนั้นกันดีกว่าเพราะว่านี่
ไม่มีห้องว่ะไอเวน
ไง
อยู่นู่นห้องอยู่นู่นไปไปไปหลบก่อนหลบก่อนหลบก่อน ปิดประตู
สรุปผีอยู่ในห้องนี้
ปิดประตูปิดประตูปิดประตู
ปิดประตูปิดประตู
ปิดประตูสิ มึงแง้มประตูทำไมใหญ่เลย
ใจเย็นดิใจเย็นดิ
เงียบๆมาทุกคนปิดไฟได้ปิดเลยปิดไฟได้ปิดเลย
ปิดแล้วปิดแล้ว
ยังอยู่ว่ะ กูว่าผีมันไปโลดเล่นในห้องมันเลยเว้ยไอ้เหี้ย
เฮ้ย
เฮ้ยมีคนโดนมีคนกูโดนกูโดน
ตายมึงตายเลยยินมันตายเลยยินมันตายเลยผีอ่ะมันจะ double kill ได้ด้วย
กลับก่อนกลับก่อน
professional อ่ะมัน double kill ได้เว้ย
เหี้ยผีแม่งยังเอา
อย่าวิ่งอย่าวิ่งวิ่งค่อยเดินค่อยเดินอย่าวิ่งอย่าวิ่ง
ไม่มี บัสอย่างเดียว
อย่าวิ่งอย่าวิ่ง
โกยสิวะลูกพี่
ออกจากบ้านไปกินยาเลยออกจากบ้านไปกินยาเลยออกจากบ้านไปกินยา
เจอกัน
เชี่ยผีแม่งยังเอา
ใช่ professional อย่างเงี้ยแหละ
ไหนบอกอยู่ใน living room วะผีโกหกนี่หว่า
ไม่กูว่าเมื่อกี้เราน่าจะหาห้องมันก่อนเว้ยเราไปพะวนกับกระดาษออยจออยู่นานเกิน
กินทั้งสามคนเลยกินทั้งสามคนเลยยาเยอะนี่
กินกินกินทุกคนออก
เออกินได้หมดเลย
ขอโทษว่ะเพื่อนเมื่อกี้หลวงพ่อลืมเอาไม้กางเขนเข้าไปว่ะ
เออเอามา
กระโปงมาก
ใช่ไหม
กูตายอยู่ดี
ห้องนี้แหละซ้ายมือ
ใช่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  ใช่ตรงไปซ้ายมือ
ไม่ยินตายในห้องซ้ายมือ
ซ้ายมือไปถ่ายดิไปถ่ายดิไปถ่ายเร็ว
ยินตายห้องนี้ มึงเอาของ
ไม่ต้องเอาของ
ถ่ายละ ถ่ายละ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 
ตัวอยู่แล้ว
ไม่แต่ยิงตายของมันจะเข้าตัวได้ไง
โอ้สัตว์ไง
เข้าไป ห้องซ้ายหรือเปล่าจิโน่ห้องซ้ายเนี่ย
เข้าเลยไหม
นี่เดินตรงเข้ามาตรงเข้ามาตรงเข้ามา ตรงเข้ามาตรงเข้ามาเนี่ยผีอยู่ตรงเนี้ยเมื่อกี้เออตรงที่มึงยืนอ่ะ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะกูขอบอกสถานการณ์ก่อนเมื่อกี้กูเปิดประตูเข้าไปใช่ไหม แรงดันวิญญาณมันกระแทกหน้ากูเลยอะเมื่อกี้
ใช่แล้วก็หัวใจเต้น
โอ้ ได้
ผีอะ
กูยากว่ะ
ไปเลยก็ได้ไปเลยก็ได้ไป
<laughs>
ด้านบนดูไหม
เฮ้ยมาแล้ว
มาแล้ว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 อยู่หน้าห้อง
ตรงไหนตรงไหนยินกูตายแน่ตรงไหน
หน้าห้องหน้าห้องกลับวิ่งเข้าไปในห้องนั้นวิ่งเข้าไปในห้องนั้นเร็ววิ่งเข้าไปในห้องนั้นเข้าไปในห้องนั้นรอดอยู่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 วิ่งเข้าไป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 
แตกแล้วทางนี้ ล็อกประตูล็อกประตูล็อกประตู ด้วยพรพระบิดา ออกไปซะจะมีอะไร
รอดรอดรอดวิ่งมาจาก living room วิ่งมาจาก living room มีใครตายไหมไม่มีใช่ไหม
ไม่มียังโอเค
มาแล้วมาแล้ว
วิ่งมาจาก living room ปิดประตูไว้กูเดินดูให้อยู่
ชิโร่เปิดประตูให้สนิทได้ปะวะ
อ่ะเดี๋ยวเราปิดให้เราปิดให้
ได้รู้ไม่
เฮ้ยมันผลักประตู
มานะมาแล้ว
ก็เรามาปิดประตูให้ไงครับเมื่อกี้ใครบอกให้เราปิดประตู
ไม่ ไม่นาวจริง
ไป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  เปิดไฟวะ
ไฟฉายกูตก
เอา เอา
ไม่น่ามีไม่น่ามีอะไรนะกูก็ไม่เห็นอะไร
ยังกระพริบอยู่เลย
ปิดไฟดิพี่โน่ปิดไฟดิ
ปิดแล้วไม่ใช่ไฟฉายกู
ไฟฉายมึงนี่มึงตัว VR เนี่ยมึงตัวที่มี
ไม่ใช่ไฟฉาย
จงฆ่า vampireblood ซะเจ้าปีศาจร้าย
ข้า vampireblood ซะปีศาจร้าย
มึงตัวฮูลาฮูปเนี่ยฮูลาฮูปไฟฉายเปิด
ยังอยู่เลย เฮ้ยเหี้ย
เดี๋ยวไหม
ฮะ
ก็เปิดไมค์คุยไปเลยคุยกับผีไง
ทำไมอ่ะ
stop คุยจบ
เอาเราจะเผยตัวตนของเจ้ามาซะเจ้าผีเด็กร้าย เฮ้ยเสียงอะไรวะ
ไอ้เหี้ยเสียงเลยวะเสียง
เอา เอา เอาจะออกก็รีบออกตอนเนี้ยผีมันเรียกไปแล้ว
ไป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 
แต่ว่าคือถ้ามันโผล่มาคือมีคนตายแน่ๆนะเพราะว่าแม่งอยู่นานมาก
เฮ้ยฟีดฟีด ฟีดเมื่อกี้ฟีด
เออ เออกูเห็นแล้วกูเห็นแล้วฟีดฟีด
ใช่อุณหภูมิ 78เลยนะ
เพราะว่าแม่
เปิดประตูสิจิโน่
ทางไหนทางไหน
งอยู่นานมาก
ทางนี้ทางนี้
ตรงมาตรงมาตรงมาเลยตรงมาตรงมาตรงตามไม้กางเขนมา
ไม่ใช่ไม่ใช่
เลี้ยวขวาเลี้ยวขวาเลี้ยว
มาแล้ว
กูตายแล้ว
ขวาเลี้ยวขวาเลี้ยวขวาทางออกเลี้ยวขวาทางออก
ตายแล้ว ตายแล้วกูตายแล้ว กูตายแล้วกูแตก
ไม่ตายไม่ตาย
กูแตก
นักหนา
ไม่ตาย
เจ้าอยู่ ไหนเนี่ยบาส
เออ
บาสมาเร็ว
เออ
ว่า ไอ้เหี้ยแม่งออกแม่งวิ่งล่าเลยอะเมื่อกี้ไอ้สัส <laughs> คุย
ใช่ใช่ใช่
แม่งวิ่งตามหลังบ้านมากูได้ยินเสียงตึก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 อยู่ตรงกำแพงอะ
เมื่อกี้แม่งวิ่งอยู่ในห้องโถงนานมาก